สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับแฟนๆหวยเนาะช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยเนาะ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในอาทิตย์ที่แล้วเนาะนะครับไม่มาเลยนะครับเนาะ นะครับก็สงสัยต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ก็ลองดูนะครับมันถือว่ามันสูตรมันใช้ได้เฉพาะในแต่ละเดือนเนาะนะครับเดือนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่หรือเปล่านะครับเนาะนะครับยังไงก็นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับในสูตรคำนวณเนาะก็จะลงให้ไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้นะครับว่าวันที่แล้วบางท่านก็จับเอาในสูตรที่แล้วนะครับเอาในสูตรคำนวณนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในเลขตำรานะครับเลขตำราเนาะนะครับก็เปลี่ยนแปลงในเลขตำราก็คือจากเดิมมี3แถวนะครับก็เปลี่ยนเป็น2แถวเนาะนะครับก็เข้าไปติดตามมาได้เนาะในคลิปก่อนหน้านี้เปิดท่านไหนไม่ชอบนะครับในชุดโค้งสุดท้ายเนาะช่วงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างก็งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน294769เนาะ ก็ได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับให้ไป59ออกมา69นะครับให้ไป57ออกมา47นะครับเนาะแต่47นะครับไปจับ3ตัวเนาะนะครับแต่ไม่ได้มาจับในคู่นี้นะครับบางท่านก็นำไปตัด3ตัวนั่นแหละนะครับเนาะ047นะครับ47เนาะไปตัดเนาะนั่นแหละนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะนะครับก็ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะสำหรับในงวดของวันที่9นะครับจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้สำหรับในแฟนๆฮานอยช่วงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับช่วงนี้ฮานอยก็เข้าต่อเนื่องหลายวันติดแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบฮานอยนี่ก็ไปติดตามกันได้เนาะในที่ช่องนะครับหวยในที่ช่องนะครับคนดวงเฮง286เนาะสลับฮานอยเท่านั้นก็เหมือนช่องทางนี้แหละนะครับหวยลาวก็ลงเฉพาะในหวยลาวเนาะก็ไม่ได้มีหวยอื่นนะครับ เดี๋ยวในงวดนี้หวยลาวพัฒนาเดี๋ยวผมลองดูสักงวดเนาะนะครับลองดูใช้นะครับเหมือนในหวยไทยเนาะลองจับเลข CMC นะครับใครอยากดูเลข CMC หวยลาวไหมนะครับก็จะทำเหมือนหวยไทยนั่นแหละนะครับก่อนหวยจะออกนะครับ หวยไทยนี่ก็จับ10โมง11โมงนะครับเที่ยงบ่ายโมงบ่าย2 3 4นะครับก่อนหวยออกประมาณ 7-8 ชั่วโมงเนาะนะครับซึ่งผมจะนะครับจับเลข CMC เนาะเหมือนในหวยไทยนะครับใครอยากได้หวยลาวลองดูสักงวดไหมนะครับงวดนี้ถ้าใครอยากได้เลข CMC หวยลาวก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างนะครับถ้าอยากได้กันเยอะๆนี่เดี๋ยวผม ลงนะครับเลข CMC ให้นะครับเผื่อจะโชคดีเหมือนในหวยไทยแต่อาจจะลงช้านะครับแต่ก็ลงก่อนหวยออกแน่นอนนะครับ 7-8 ชั่วโมงเนาะประมาณนี้ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ข้างล่างเข้ามานะครับเนาะ CMC หวยลาวอยากได้ก็เม้นกันเข้ามาเผื่อจะมาตรงกันกับในสูตรคำนวณอ่ะนะครับก็สำหรับในวันนี้วันที่ 9 วันที่ 9 นะครับพฤษภาคม ปี 65 ตัวเด่นหวยลาวก็จะให้ไปในที่ในเด่น 3 นะครับแล้วก็เด่น 8 3 เด่น 8 นะครับก็ 3 กับ 8 ก็ตัวเดียวกัน ก็เน้นวิ่งลูดฟันนี่วันนี้นะครับเทใจไปให้ในที่ในเด่น 8 นะครับชอบเด่น 8 นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับเนาะ งวดที่แล้วให้ 5 นะครับจะมาหัวเราะ55สักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้หัวเราะซ้ำนะครับเลขบ่เขาเนาะนะครับอ่ะนะครับก็สำหรับจับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ใน3 8 3 9ตัวหน่อยพุ่นเนาะ32แล้วก็31นะครับ นี่แหละสำหรับในนะครับ4คู่แรกก็ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันเนาะ4คู่แรก ต่อไปในอีก4คู่เด้อ ก็จะเป็นในที่ใน85เนาะ84 82แล้วก็จะเป็นในที่ใน81นะครับสำหรับในเด่น3แล้วก็เด่น8ใครทุนน้อยก็จับไปแค่ใน8คู่เด้อนะครับใครทุนเยอะก็ลองติดตัวกันไว้เนาะนะครับซึ่ง มันก็เคยมาตัวกันแล้วนะครับช่วงก่อนๆกันไว้ในที่ใน30นะครับก็แล้วก็จะเป็นในที่ใน88เผื่อใครชอบเบิ้ลก็ลองจับไป33ด้วยก็ได้นะครับเนาะใครชอบเบิ้ล3388ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันเด้อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใน2ตัว เนาะต่อไปเป็น3ตัวนั่นแหละนะครับเนาะ3ตัวในงวดที่แล้วให้ไป047เนาะ นะครับไม่ได้จับมาให้2ตัวนะครับก็บางท่านก็นำไปตัด47นั่นแหละนะครับที่ผมบอกคนจะถูกซื้อยังไงก็ถูกเนาะผมให้ไปไม่ถูกนะครับสมาชิกก็ไปจับกันถูก ก็3ตัวในงวดนี้ก็จะเป็นใน088นะครับแล้วก็032แล้วก็085เนาะ เอา3ชุดนี่แหละ3ชุดเด่นแข็งนะครับก็ให้แตก3ตัวกันไปเลยนะครับเนาะ ต่อไปก็จะสำหรับในชุดคนงบน้อยนะครับ6คู่เน้นๆ ก็งวดที่แล้วก็เน้น6คู่เนาะ59ออกมา69วันนี้ก็หวังว่าจะไม่เฉียดนะครับขอให้มาตรงๆเลยนะครับก็จะมีในที่38 32 85 82 81นะครับแล้วก็88นั่นแหละนะครับเนาะก็เน้น8ก็จะมีแต่8เลยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ย้ำว่าสูตรใหม่ลงเป็นงวดแรกนะครับก็หวังว่าสูตรใหม่เนี้ยนะครับหวังว่าจะเฮงๆปังๆกันนะครับสูตรใหม่เด้อนะครับสูตรใหม่ก็ขอให้เฮงๆปังๆมันๆนะครับสำหรับในหวยลาวทับ9ทับ5นะครับ6 5อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะใครที่ชื่นชอบก็ติดตามกันได้นะครับเผื่อใครอยากจะลองไปติดตามในสูตรคำนวณก็เดี๋ยวถ้าหาเจอไม่ถ้าหาคลิปไม่เจอนะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันนะครับสำหรับในคำนวณหวยลาวพัฒนานะครับซึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงสูตรเนาะเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับเหมือนในงวดก่อนๆนั่นแหละนะครับที่เป็นสูตรคำนวณ เพราะว่านะครับที่สังเกตดูนะครับมันย้อนหลังไป 2-3 งวดเนี่ยมันต้องจับแบบนี้นะครับสำหรับในสูตรคำนวณเนาะก็ลองมาจับชนกับในนะครับเลขตำราฝันกันดูนะครับก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นผู้เดียวก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับบางท่านหวยไม่ถูกนี่เนาะนะครับเนาะ <laughs> เขาว่าวายอย่างเดียวนะหวยว่าถูกนะครับย่ำถูกเนี่ยไม่รู้ไปไหนนะครับไม่มาซื้อนะครับหรือตอนถูกนี่เงียบนะครับเนาะ <laughs> พอไม่ถูกนี่ก็บ่นนะครับเนาะมันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่ามันจะออกตัวไหนก็เอามาดูตามจากสูตรจากสถิติที่หวยเคยออกนะครับก็นำมานะครับให้ดูเป็นแนวทางกันนะครับใครจะจับไปเลขไหนนี่อันนี้ผมก็นะครับก็ขึ้นอยู่กับตามดวงเลยเด้อนะครับบางท่านนั่นแหละนะครับที่งวดที่แล้วผมให้ไปไม่ถูกบางท่านก็นำไปจับถูกบางท่านก็นำจับไปถูก3ตัวเลยก็มีนะครับเนาะอ่ะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครหาคลิปไม่เจอสูตรคำนวณตรงนะครับต่อจากนี้แหละก็นะครับตรงท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ